สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม The Final Descent นะฮะเกมนี้นะครับผมเราจะได้รับบทเป็น เจ้าหน้าที่นะครับผมที่แบบว่าต้องลงเหมืองเพื่อที่จะตามหาเด็กเนี่ยที่หายตัวไปในเหมืองนะฮะก็คือเกมนี้นะฮะเราต้องหาน้ำมันนะมาเติมนะครับเพื่อที่จะไปชั้นต่อๆไปนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นไฟฉายนะฮะกดตัว F อันนี้จะเป็นศรนะฮะอันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ มันจะเป็นที่เอาไว้ เก็บของนะฮะอันนี้หมัดใช้หมัดได้ แล้วไฟฉายคือแบบคือมันหมดเรื่อยๆนะครับเราไม่สามารถที่จะกดค้างแช่ไว้ได้ได้นานนะอันนี้ก็สอนนะครับให้เก็บนะเก็บก็คือเวลาใช้ของเนี่ยก็คือต้องกดตัว E นะครับถึงจะใช้นะครับ นี่ลูกซองนะก็คือ กดที่ กระสุนปืนเหรอ กระสุนปืน แล้วก็กดที่ตัว E อ๋อ เพื่อใส่กระสุน แล้วก็เล็งแล้วก็ยิงโอเค C ก็คือนั่งย่อโอเคชิปคือวิ่ง สวยครบแล้วปะ ไป จากนั้นก็เติมน้ำมันตรงนี้ใช่ปะโอเคฮะเติมน้ำมัน ลุย ทั้งหมดมีกี่ชั้นสิบชั้น คือเกมนี้นะครับผมถ้าเราพลาดเนี่ยคือมันจะมาเริ่มที่ชั้นหนึ่งใหม่นะฮะ ถ้าพลาดที่คือเริ่มหนึ่งใหม่ ก็คือว่าแสดงว่ามันต้องหาน้ำมันมาเติมเรื่อยๆสิใช่ไหมถ้าเราแบบน้ำมันหมดเราก็ไปไม่ได้ โอเคไปเหลืออยู่ขีดหนึ่งนะที่จริงเราไปได้อีกชั้นหนึ่งแต่เดี๋ยวผมไปหาน้ำมันมาเพิ่มกันดีกว่า มาลองลองลอง เนี่ยเปิดไฟไฟมันก็ลดลงเรื่อยๆนะ ใครเขาเฝ้าเหมือง ใครอยู่ครับ ใครวะ อุ้ย ตึ๊บ อะไร วิสนั่นเนี่ยบอกเลย มาเต็มนี่ไงน้ำมัน เจอแล้วเจอแล้วไปเก็บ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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหน โดน กระสุน มีดักปะเนี่ย มา หมด โอ้โห เรียกได้ว่าแบบได้ของนะแต่ว่าเราก็หมดไปด้วย อืมโอเคใส่ <laughs> โอ้โห ได้แล้วก็หมดได้แล้วก็หมดอย่างนี้ก็เรียบร้อยไป ลุยต่อฮะ ไม่รู้ว่าข้างหน้าเจออะไร อย่าหลงนะครับหลงแล้วหาทางกลับไม่เจอ ไปครับตรงนี้แหละ ถูกแน่ นี่ ไป อ่าเติมน้ำมันก่อน คือผมสามารถที่จะลงไปเรื่อยๆเลยป่ะจนกว่าน้ำมันมันจะหมด ใช่ไหม เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเหลืออยู่ขีดหนึ่งว่าน้ำมันอ่ะ พอเติมไปมันก็แบบ คือหมดเลยฮะเติมไปคือเติมเป็นถังๆไปเลย อ่ะไปชั้นหนึ่ง ลงไปชั้นหนึ่ง อ่ะไปชั้นสามฮะ โอเคก็หมดพอดีนะเราต้องไปหาน้ำมันมาเพิ่ม อืมขึ้นบันไดก่อนแล้วกันขึ้นบันไดก่อนฮะ ผมว่าข้างบนนี่แหละ นี่ไงข้างบนนี่แหละ อืม นอน ทางไหนวะ เฮ้ยแต่น้ำมันอยู่นู่นแต่แต่ผมมานี่ก่อน มีไหม มีฮะ มีกระสุนแล้วก็มีตัวด้วย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าเดี๋ยว เดี๋ยวเอ้า โอเค กดหนึ่งใส่กระสุน โอเคเราหนีได้เนี่ยหนีรอดเหรอเนี่ยเรา โอเคไปละ <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะไปเจออะไรนะกับชั้นสุดท้ายเนี่ยนะ ไปแล้ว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 ครับใครจะอยู่ก็อยู่ ไปแล้วลงรวดเร็ว ฮิวเลยไหม ยังเนาะอีกนิดนึงแล้วกันนะ ผมว่ายังได้อยู่ มาตัวน้ำมัน ใส่เลย ลงได้สองชั้นนะนี้ มันก็กดไปเลยสองชั้นนะฮะแล้วก็ไปหาชั้นที่แบบว่าน้ำมันมันจะหมดพอดี สี่ อีกทีนึง จัดมา ห้า เอาละห้าแล้วฮะ ชั้นนี้แหละเราต้องไปหาน้ำมันต่อ เฮ้ยด่านเดิมปะเนี่ย ทำไมผมรู้สึกว่าผม อยู่ด่านเดิมปะเนี่ย ใช่ไหมมันคืนเดิม มันมืดอะ ผมไม่กล้าเข้าไปมันมืด <laughs> ถึงแม้ว่าเราจะมีไฟฉาย โอ้โหชัดละเห็นดวงไฟไปกี่ไหมฮะ นั่นแหละ ซอมบี้ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เอาที่เดิมมะเนี่ย อืม วิ่งมาก็โดนเหมือนเดิม อะไรฮะเราเจอน้ำมัน เก็บ ทางนู้นมีกระสุนใช่ไหม ผมว่ามันมีกระสุนที่ทางวะนะชาร์จชาร์จไฟฉายแป๊บไฟฉายจะหมด อย่ามาตายนะ เฮ้ยกระสุนจริงมีกระสุนนะ บัด จบ โอเค เรียบร้อย ไปไปผมว่าเราไปกันเถอะ อยู่นานไม่ได้อย่าโดนลุม แน่ๆเอาล่ะ เติมเติมเลย เติมแล้วไป ไปฮะ ชั้นที่หกฮะ หกเจ็ดเลยไหม ว่าหกเจ็ดเลยดีกว่า โอ้ใครจะเข้าก็เข้าอันนี้มืดตึบ ปะ <laughs> ใครจะเข้าก็เข้าเลย มืดตึบ อย่างมืด เออมันต้องสว่างงี้ชั้นที่เจ็ดนะ อ่าโอเค ป่ะเหลืออยู่นัดหนึ่งนะผมจะไม่รีนะครับเพราะว่าถ้ารีมันน่าจะทับของเก่าไปด้วย โอเคไปไปไป อันเดิมอันนี้อันแรกเลยนี่ที่เราเคยมา อันนี้คุณเดิมไหมครับใช่คุณเดิมหรือเปล่าเรียบร้อยคุณเดิมนะ พี่เดิมเรานี่เองนะ โอเคไป นี่ไงน้ำมัน ไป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  เฮ้ย อะไรเฮ้อเฮ้ออะไรตรงนี้ กระสุน กระสุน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 มีเฮ้ยไหมเนี่ย โอ้ย คือเหมือนกระสุนให้มาพอดีไปเราอะ เหมือนกระสุนจะให้มาพอดี โอเคไฟฉายจะหมดละรอแบบ <laughs> ไฟฉายจะหมดครับตอนนี้ ไหนวะเนี่ย ทางไหนทางกลับทางนี้ปะ เอาละ ลุย อ่าเติมน้ำมันก่อนเลย ไป ฟืบชั้นที่แปดนะตอนนี้อีกชั้นหนึ่ง โอ้โหมืดมืดชั้นนี้มืด มืดไม่เอา มืดไปเลยโอเค เอาละ เตรียมเตรียมเตรียมนี่เลย อันเดิมมะเนี่ยด่านเดิมปะ ผมว่าอันเดิมมะเนี่ยแน่ๆนี่ไงอันเดิมจริงด้วยมันก็คือวนๆไป โอเคไม่เป็นไร ฮึบ มาเฮ้อเออดักหลังมาเนี่ยไม่มีนะ เก็บ เอาละ ชาไฟฉายพร้อม ทางหน้ามีกระสุนปะ บอกว่าต้องเอากระสุนไป กระสุนกระสุนกระสุน เออ headshot โอ้ยไม่มีกระสุนไม่มีอะตรงเนี้ยอย่าบอกนะไม่อยู่ข้างล่างนะกระสุนเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ย้ายที่เหรอ มันจะย้ายที่ drop <laughs> โอ้โห ข้างล่างมีอะไรมันก็ไม่รู้มืดมากครับข้างล่างอะ เก้าโอ้ยไอ้ก็ถึงแล้วดิเอาเอาละใส่เลย ไป ชั้นสุดท้าย ลุยลุย มา ถึงแล้วโอ้โห โอเคไปเนี่ยเราอะ หยิบมาเลยรอเลย อะไรอะ สวัสดีครับพี่ โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้โห กระสุนหมดฮะ เดี๋ยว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  กระสุนผมหมด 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 มาดิ หนึ่ง สอง สามโอ้ย ตาย โอ้โห แม่งเอ้ย ตาย อย่าบอกนะ โอ้โห ชั้นหนึ่งปะ ใช่ ยาวเลยกูทีนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะฮะ ไปแล้ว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 ไปไหนไม่รู้ ลงลงลง ผมไปไหนวะเนี่ย ผมกำลังไปไหน แล้วที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ที่เราอยู่แบบว่า ที่แบบอะไรก็ไม่รู้อะ อะไรอะ จะทะลุมิติไป <laughs> ประตูมิติเหรอ อึ๊บ จะอ้าว อันนี้คือจบแล้ว ออกจากส่วนลึกนะครับ เดี๋ยวแล้วไหนคนหายอะ เอาละฮะก็จบไปแล้วนะครับผมสุดท้ายเราก็ต้องหนีออกมานะฮะไม่รู้ว่า ไปหาคนหรือว่าไปเอาชีวิตรอดกันแน่นะครับผม <laughs> โอเค นะฮะก็ฝากไว้แล้วกันนะผมสำหรับเกม The Final Descent นะฮะก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับวันคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ฮะ